เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วเวลาผัดค่อยมานั่น
เตรียมไข่ เตรียมน้ำปลา
อืม
ต้องมีน้ำตาลผงชูรส
ผงชูรสเอ้ย ผงไม่ผงปรุงรส น้ำปลา ทำเป็นใส่ชูรสให้ดูไหมล่ะหน่อยนึง ใส่ไหมล่ะ อืม
อืม
แล้วใส่ ใส่รสดีหน่อยไหม อืม
แล้วแต่แม่ พอเดี๋ยวตังก็ค่อยพูด
แล้วแต่ใส่นิดหน่อยปรุงรสนิดหน่อยแล้วแต่ชอบ อืม เขาเห็นตอนลงไหม
เห็น
เขาใส่ไปเร็วไงใส่ได้เร็วไงมันจะไม่
เห็น
อืม ใส่น้ำปลาไปใส่น้ำตาลสักหน่อยใช่ไหม
อืม
แล้วมันจะหวาน
น้ำตาลใส่ไปหน่อยนึง
อืม แล้วแต่แค่แค่เอาใช้ไปใช้โป๊หวาน
นี่นะครับ
ทำไข่ใช้โป๊
แต่ตอนซื้อไชโป๊ต้องซื้อไชโป๊หวานนะครับ
อืมถ้าจะทำไข่ นี่บ้านเราก็ใช้โป๊หวานแหละแล้วใส่น้ำปลา
อืม และไชโป๊เนี่ย กินกับข้าวต้มก็ได้
อืม
ไม่ใช่กินแค่ได้กับข้าวสวยนะ
อ่าข้าวต้มอืมข้าวต้มได้
ข้าวต้มได้อร่อยด้วยครับ
อืม มันก็นึกนึกเอาสิปรุงแล้วเนี่ยมันกินได้ทั้งข้าวต้มข้าวสวยร้อน อืม ไข่ก็ประมาณสามลูก
เตรียมนะครับ เปิดไฟ ไม่ต้องแรงมากนะครับ
พอประมาณเดี๋ยวไข่มันจะไหม้
น้ำมันก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ
พอประมาณ
ใส่พอประมาณ
มันมันแห้งค่อยใส่อีก เดี๋ยวจะไม่ดีหมดนั่นนะยี่สิบบาทก็เลยจำไม่ได้
ใส่เยอะขึ้นนะครับมันไม่ได้ว่า
มันไม่ได้ แต่เราไม่ได้นาน
ใส่ทั่วกัน
ตรงกลาง มันจะไปตรงกลางมันจะหนามันจะไม่สุก มันก็ต้มได้ก็สวยได้ อ่าผมก็ไม่ต้องใส่ด้วย ไม่ต้องทำอะไร
ครับอันนี้
อืมเนี่ยแล้วก็ยาวๆไปยาวให้ไปยาวๆให้ตรงกลางมันออกไข่ชะอมเมื่อวานก็ทำไม่นั่นให้ดู อืมยายก็ ให้ไฟพอประมาณมันจะไหม้ ก็เป็นไข่ แรงมากก็ไม่ได้ ต้องไฟอ่อนได้ยิ่งดีบอกนี้ค่อยๆดูค่อยๆกลับ เข้าไปในนั้นดูดีไหม ก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ เนาะ ทำแบบบ้านๆ ทำกันได้หมดแต่ไม่ต้องไปหากุ๊กที่ไหนครับ กินอยู่บ้านอยากกินเรา
ใช่ ประหยัดเงินด้วยกินได้หลายมื้อด้วยครับ
ใส่ตู้เย็นไว้กินวันหลัง อุ่นได้ อันนี้สวยหน่อยนึงเพราะว่ามันไฟเราใส่ไฟอ่อนแล้วไฟให้มันอ่อน ไว้ยิ่งดีบอกเนี้ย มันจะไม่เป็นมันก็เป็นแผ่นแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ไข่มาก ถ้าใส่ไข่มากกว่านี้จะเป็นแผ่นเลย อร่อยกว่าใช้ไอ้นั่นผัดใช้โป๊ผัดอีกบอกนี้อันนี้ใช้โป๊ไข่นี่กินข้าวต้มข้าวสวยได้หมด แต่ต้องใจเย็นๆ ไฟอ่อนๆแล้วไข่มันจะไหม้ แล้วก็เขี่ยให้ตรงกลางบางๆเสมอกัน จะได้สุกถึงข้างในบอก นี่ได้แล้วสวยไหมทีนี้ ไปกินทำง่ายๆ
เห็นไหมรอบเนี้ยถ้าไฟไม่แรงมันจะสวยเหลืองสวย
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าก็ว่าไปเพราะว่าอาจจะเอา มาทำอีกคลิปหนึ่งใช่ไหม เราก็สุกของเราสุกยังเนี่ย อืมเดี๋ยวมันก็สวยแล้ว กระทะก็กระทะบ้านๆเรา
อืม เสร็จแล้วเห็นไหมครับน่ากินด้วยบอกให้อร่อย
กระทะบ้านๆ กินข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆ
กินกับข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆอืม
ปรุงรส อืมชอบหวานก็เติมน้ำตาลไปแล้วแต่เราปรุงรสอืม
กินได้หลายมื้อครับ
มันเค็มไปเลย อืมอร่อย
ครับงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหน้าเราจะทำอะไร
อืมทำอะไรแล้วก็
ครับ